โอนครีสโตยมัมบังสังฆาราม สตูลพาราคือเทพเทวามหาสมุทรไทย เหล่าอิสลามรวมชาวพุทธสุดซึ้งใจ จะประกอบการใดรักรวมใจกันสามัคคี เกาะตะรุเตาอาดังยังงามล้ำเพลินชม ดุจดังเมืองพรหมและสุดงามสมคำชมมากมี หมู่เกาะลีเปะชายทะเลหาดสวยดี ยังเสน่ห์เมืองนี้ล้วนคนมีน้ำใจแสนงาม ไก่ดำจำปาดะ เมืองพระและอิสลาม ทั่วถิ่นเขตคามนั้นมีสุเหร่าวัดวาอาราม พวกเราทำตามผู้นำหลักเมืองสตูลสมนามเจริญทุกอย่าง
ฮัลโหลย ว่างอีได้สักบาท ยางกระทูกฟ้อนกระตอก ขาดเทอมก็อีมาแล้วลาว ทำผือดีนี้ เครียดไปหมดทอ เจ้าฟ้าเจ้าสวรรค์เธอ ส่งอะไรมาให้ลูก ช่วยแก้ปัญหาให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้สักที ชัยยา คิดออกแล้ว
จากสถานการณ์ปัจจุบันน้ำยางพาราราคาตกต่ำลง เป็นผลให้ชาวสวนยางพาราได้รับผลกระทบอย่างหนัก เนื่องจากอาชีพการกรีดน้ำยางพาราเป็นอาชีพหลักของคนในพื้นที่ภาคใต้ จึงจำเป็นต้องหาอาชีพเสริมเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพ จากการสืบค้นข้อมูล ปัจจุบันมีการวิจัย คิดค้น การสร้างสรรค์ นำส่วนประกอบต่างๆ ของต้นยางพารามาใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าการใช้เพียงแค่น้ำยาง มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ จากงานวิจัยใบยางพาราพบว่า ใบยางมีความเหนียว คงทน กว่าใบไม้ชนิดอื่นๆ มีคุณสมบัติยืดหยุ่น คืนรูปได้ง่าย และพบว่าสารสกัดใบยางพาราสามารถควบคุมการติดเชื้อ แอโรโมแนส ไฮโดรฟิลลาได้ ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานั้น จะเห็นได้ว่ามนุษย์ต้องเผชิญและต่อสู้กับโรคดังกล่าวอย่างหนักหน่วง คณะผู้วิจัยจึงตัดสินใจเลือกใช้ใบยางพาราในการผลิตเป็นสบู่แผ่นสำหรับพกพาเพื่อใช้ทำความสะอาดมือและส่วนอื่นๆของร่างกาย อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ใบยางพารา บรรเทาความเดือดร้อนของชาวสวนยางพารา อันเนื่องมาจากราคาน้ำยางตกต่ำนั่นเอง
ค่ะสำหรับกระบวนการและเทคโนโลยีในการผลิตนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ เราจะดำเนินการสกัดสารจากพืชสมุนไพรได้แก่เปลือกมังคุดเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวโดยวิธีการสกัดด้วยเอทานอลและการเคี่ยวด้วยน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์มค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 2 นะคะ เป็นการเตรียมกลีเซอรีนด้วยปฏิกิริยาทรานเอเทอริฟิเคชันจากน้ำมันสกัดเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าว สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และสารสกัดจากเปลือกมังคุด ซึ่งอยู่ในสารละลายเอทานอลค่ะ สำหรับในขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะนำใบยางพารานะคะ มาต้มในสบู่อเนกประสงค์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำแปรงสีฟันนะคะ มาขูดให้เหลือเฉพาะเส้นใยใบยางพาราค่ะ และนำไปล้างให้สะอาดให้เหลือค่า pH เท่ากับ 7 ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะละลายกลีเซอรีนที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้เป็นของเหลวค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเส้นใยใบยางพาราค่ะ จุ่มลงในกลีเซอรีนที่เราเตรียมไว้ค่ะ รอจนกระทั่งสบู่นะคะ แข็งตัว แล้วนำลงบรรจุภัณฑ์ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นสุดท้ายนะคะ เราจะนำสบู่แผ่นสมุนไพรจากใบยางพารานะคะ ไปวิเคราะห์คุณภาพทางกายภาพ คุณภาพทางเคมี และคุณภาพทางจุลินทรีย์ค่ะ สำหรับประโยชน์ของผลิตภัณฑ์สบู่แผ่นสมุนไพรจากใบยางพารานั้น สามารถนำไปใช้ในการล้างมือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนื่องจากพกพาได้สะดวก สามารถตัดแบ่งสำหรับล้างมือหนึ่งครั้งได้ รวมทั้งสามารถใช้ทำความสะอาดร่างกายได้ นอกจากนี้แล้วในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานั้น ทางคณะผู้วิจัยได้ขยายผลอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสบู่แผ่นสมุนไพรจากใบยางพารา แก่กลุ่มนักเรียนนักศึกษา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมทั้งประชาชนทั่วไป เพื่อใช้ล้างมือสำหรับป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19